สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL TAROT 1111 ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ จากจักรวาลถึงคุณเป็นเรื่องสำคัญสำหรับวันนี้ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชมแจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับวันนี้พลังงานโดยภาพรวมของคุณ จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความจากจักรวาล ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ตัวตนของคุณ สถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ เพื่อนำทางสู่หัวข้อสำคัญ และคำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ ใบที่หนึ่ง สองไม้ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณเลือกแล้ว หน้าที่การงานภารกิจ สิ่งที่คุณเริ่มต้นทำ การขับเคลื่อน การวางแผน และเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ภารกิจสิ่งที่ทำ หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เส้นทางที่คุณเลือกด้วยหัวใจ คุณมาถูกเส้นทางแล้ว จงก้าวเดินต่อไป สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณเลือกด้วยหัวใจ ใบที่สอง เจ็ดเหรียญ หน้าที่การงานภารกิจ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณตั้งใจ และความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ สิ่งที่คุณหว่านเมล็ดลงมือขับเคลื่อน ออกจากที่ปลูกไว้ และการรอคอย การเฝ้าดู การอดทน เฝ้ารอดูการเติบโต การขยับขยาย และความสำเร็จของคุณ ที่จะออกดอกออกผลอย่างสวยงาม สิ่งที่คุณทำ คุณตั้งใจ คุณพยายาม และการรอดูผลลัพธ์ของมัน ด้วยความมุ่งมั่น ใบที่สาม ห้าถ้วย การปล่อยวาง การจบสิ้น การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับพลังงานด้านลบ ความมืด เงามืดในจิตใจ กิเลส และปมกรรมที่ซ่อนเก็บไว้ ความทุกข์ อดีตที่ผ่านไปแล้ว อย่าเก็บมันไว้ จงปล่อยผ่านมันไป แล้วก้าวเดินใหม่สู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ใช่ ปล่อยวางจากเส้นทางเดิม ใบที่ 4 สี่ไม้ สี่ไม้เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ข่าวดีและการเฉลิมฉลอง สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่คุณทุ่มเท เส้นชัยและชัยชนะ รออยู่ไม่ไกล ข่าวดีและความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ที่คุณรอคอย และใบที่ 5 ใบที่ 5 คือไพ่ The Hangman การเห็นโลกในมุมมองใหม่ ชีวิตใหม่ มุมมองใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิม ความสำเร็จ ชัยชนะ ความสุขและตัวตนที่แท้จริงของคุณ มุมมองที่แตกต่าง ความสุขความสงบ ที่เป็นที่แท้จริง ที่เป็นตัวตนจริงของคุณ การได้ทำในสิ่งที่คุณพึงพอใจ การตื่นรู้ การตระหนักรู้และการเห็นตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่รอคอย สิ่งที่คุณอดทนเสียสละ จะนำพาสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ พลังงานโดยภาพรวมของคุณ สำหรับวันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานและความฝันของคุณ สิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณตั้งใจทำ สิ่งที่คุณลงแรงกายแรงใจให้ความรัก เส้นทางที่คุณเลือกแล้ว การตัดสินใจ การเริ่มต้นใหม่ การขับเคลื่อน สิ่งที่คุณวางแผนจะเติบโตขยับขยาย ได้รับความสำเร็จ สิ่งที่คุณปลูก คุณหว่านเมล็ดไว้ กำลังจะออกดอกออกผลอย่างสวยงาม กุญแจสำคัญคือการปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับอดีตหรือสิ่งเดิมๆ ปล่อยวางจากพลังงานด้านลบ ด้านมืดและสิ่งชั่วร้าย เปิดใจและพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ปล่อยวางจากกฎเกณฑ์และสิ่งเดิมๆ ทำในสิ่งที่แตกต่าง ค้นหาสิ่งที่ใหม่ มุมมองใหม่ และชีวิตใหม่ที่จะไม่เหมือนเดิม มุมมองใหม่ การเห็นโลกด้วยดวงตาดวงใหม่ การเปิดตา การเปิดใจ จะนำพาคุณสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ ชัยชนะ ข่าวดีและการเฉลิมฉลอง พลังงานของคุณวันนี้โดดเด่นในหน้าที่การงานและภารกิจ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ปล่อยวางกับอดีตแล้วเริ่มต้นใหม่ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณเลือกแล้ว จงก้าวเดินต่อไป ความสำเร็จ และชัยชนะรออยู่ไม่ไกล จักรวาลจะคอยสนับสนุนเส้นทางคุณ สำหรับวันนี้จักรวาลมีคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ ถึงคุณเพิ่มเติมเป็นเรื่องใด สำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง ขยายข้อความพลังงานของคุณเพิ่มเติม เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ สำหรับวันนี้ คำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลเพิ่มเติมสำหรับพลังงานของคุณ สำหรับวันนี้ ใบที่1 10ถ้วย 10ถ้วยคือความเต็มความบริบูรณ์ของชีวิต จุดสูงสุดของชีวิตของคุณ ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ครอบครัวบุตรบริวาร การมีชื่อเสียง ความสำเร็จในชีวิต จุดสูงสุดแห่งความพึงพอใจ และการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ใบที่2คำแนะนำคำนำทางเพิ่มเติมจากจักรวาล The Star คือความสำเร็จ ความสุข ความสมหวัง และสิ่งที่คุณรอคอย ศรัทธา และปาฏิหาริย์สู่ความฝันที่เป็นจริง การได้รับการเยียวยา การฟื้น การตื่น การก้าวข้ามจากวิบากกรรม ความทุกข์ การก้าวสู่ความสุข ความสมหวัง ความสมปรารถนา ความสำเร็จที่รอคอย คือคำแนะนำคำนำทาง ที่สำคัญถึงคุณ ใบที่3 6ถ้วย ความสุข ความทรงจำครั้งเก่า สิ่งเก่าๆที่จะหวนคืนกลับมา การได้รับความช่วยเหลือ และการให้พลังแห่งการให้พลังแห่งความเมตตา คุณกำลังจะรับความช่วยเหลือจากจักรวาล สิ่งเก่าๆ ความสุขเก่าๆ เรื่องเดิมๆบางอย่างกำลังจะหวนคืนกลับมา หรืออาจเป็นพลังบุญบารมี ที่คุณสั่งสมไว้ที่จะหวนคืนกลับมา ใบที่4 Judgment Judgment คือการปลดปล่อยและอิสรภาพแห่งชีวิตและจิตวิญญาณ เสียงแตรแห่งจักรวาลจะปลุกให้คุณตื่น ฟื้น จากชีวิตเดิมสู่ชีวิตใหม่ การตื่น การเริ่มต้นใหม่สู่ชีวิตใหม่ของคุณ การได้รับการปลดปล่อย จากปัญหาวิบากกรรมบ่วงกรรม การได้รับอิสรภาพแห่งชีวิตใหม่ การตื่น การตื่นรู้ การก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ของคุณ สู่ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ใบที่5 10ไม้ 10ไม้คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่คุณทุ่มเท อดทนเสียสละ ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ คุณมีหัวใจของนักสู้ พลังแห่งความกล้าหาญ อดทนและแข็งแกร่ง สิ่งที่คุณทำจะนำทางสู่ชัยชนะ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลสำหรับพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณตั้งใจ เส้นทางที่คุณเลือกแล้ว สิ่งที่คุณจะได้ก้าวต่อไปขอให้ความพยายาม ความมุ่งมั่น สิ่งที่คุณหว่านเมล็ดไว้ คุณกำลังจะได้เห็นผล กำลังจะได้เชยชม กำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในสิ่งที่คุณหว่านไว้ คุณจะได้ก้าวสู่จุดสูงสุดของชีวิต คุณจะรับการปลดปล่อยจากบ่วงกรรมวิบากกรรม การก้าวข้ามจากความทุกข์ หมดทุกข์หมดโศก การได้รับผลบุญบารมี คุณงามความดีที่คุณทำไว้จะหวนคืนกลับมา นำพาคุณ สู่การก้าวสู่จุดสูงสุด ความสุข ความพึงพอใจ การได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ การได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการ อิสรภาพครั้งใหม่ของคุณ ชีวิตใหม่ของคุณจะเปล่งประกายดุจแสงสว่างของดวงดาว การได้รับการเยียวยาศรัทธาและปาฏิหาริย์ การนำทางคุณสู่ความสำเร็จ และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ หน้าที่การงานภารกิจความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ สิ่งที่ทำ สิ่งที่ลงแรง สิ่งที่ตั้งใจ จะนำพาคุณสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ที่สวยงาม คุณมาถูกเส้นทางแล้วจงก้าวเดินต่อไป จักรวาลจะคอยสนับสนุนเส้นทางคุณ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางเพิ่มเติม พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้จากจักรวาล ข้อความนำทาง คำนำทางจากจักรวาล 5 ใบสุดท้ายบทสรุปจากจักรวาลถึงคุณ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทาง จากจักรวาลถึงคุณสำหรับพลังงานของคุณวันนี้ ใบที่1 Page of Swords เด็กถือดาบ การเริ่มต้นใหม่และพลังขับเคลื่อนในหัวใจของคุณ คุณมีพลังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น พลังงานของความเป็นเด็ก ความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน และความพร้อมที่จะก้าวต่อไป คุณพร้อมที่จะผจญภัยกับทุกความท้าทาย คุณมีดาบแห่งสติปัญญา ดาบอันแข็งแกร่ง ดาบแห่งสติปัญญาที่พร้อมจะตัดผ่านทุกอุปสรรคที่ขวางหน้าคุณ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ที่สวยงาม ใบที่2คำแนะนำคำนำทางบทสรุปจากจักรวาลสี่เหรียญการก้าวสู่ความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิต และจิตวิญญาณและรากฐานที่มั่นคง สิ่งที่ทำสิ่งที่คุณตั้งใจ จะออกดอกออกผลให้ได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์และสร้างรายได้ และนำทางสู่การสร้างความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิตและจิตวิญญาณ รากฐานที่มั่นคงแห่งชีวิตของคุณ เพื่อเติมเต็มตัวตนของคุณสู่ความบริบูรณ์ ใบที่3 The Hermit คือแสงสว่าง แสงสว่างแห่งพลังคุณงามความดี คุณบารมีที่คุณได้ส่งสมไว้ การทำความดี การให้ทาน การช่วยเหลือผู้คน การบำเพ็ญอยู่ในสมาธิสติปัญญา และคุณงามความดี ผลงามผลแห่งคุณความดีและกฎแห่งกรรมที่ทำไว้ จะนำทางคุณ ทำดีย่อมได้ดี พลังแห่งบุญบารมี ของคุณที่จะกลับมานำพาคุณ สู่ความสำเร็จที่สวยงาม ใบที่ 4 คือไพ่ The High Priestess คือเวทมนต์และพลังบุญบารมี ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังแห่งความลับ เวทมนต์สติปัญญา ความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งของสมาธิ และสติปัญญา คุณคือผู้มีบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ คุณมีพลังแห่งสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ สติ ความรู้ และปัญญา คือแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาคุณก้าวสู่ความสำเร็จที่สวยงาม ใบที่ 10 บทสรุปบทส่งท้าย ไพ่ The Tower คือการเปลี่ยนแปลง การเคลียร์การล้าง และการเริ่มต้นใหม่ การพังตึกเก่าที่ทรุดโทรมเพื่อสร้างตึกใหม่ที่แข็งแรง สวยงามกว่าเดิม การเริ่มต้นใหม่ การจบสิ้นจากวัฏจักรเดิม สู่เส้นทางใหม่ของคุณ การเริ่มต้นใหม่ สู่เส้นชัย และความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลสำหรับพลังงานของคุณสำหรับวันนี้ พลังงานของคุณจะโดดเด่นในเรื่องของภารกิจ หน้าที่การงานและสิ่งที่ทำสิ่งที่คุณตั้งใจทุ่มเท ลงแรงแรงกายแรงใจและสติปัญญา เส้นทางที่ใช่เส้นทางที่คุณเลือก คุณมาสู่เส้นทางแล้วจงก้าวเดินต่อไป จักรวาลจะคอยสนับสนุนเส้นทางของคุณ สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงและปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณทำจะมีปาฏิหาริย์จากจักรวาลนำทาง สู่ความสำเร็จ ปาฏิหาริย์แห่งชัยชนะ และการเริ่มต้นใหม่สู่วัฏจักรใหม่ของคุณ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจ จะสร้างรายได้ความมั่งคั่ง ความมั่นคงให้กับคุณ เพื่อเติมเต็มตัวคุณ สู่การให้การนำทางและการช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เติมเต็มในตัวตนที่เพียงพอ เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่จะนำทางคุณ สู่ภารกิจและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คุณคือผู้มีพลังแห่งบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเอง พลังแห่งคุณธรรม จริยธรรมคุณงามความดี พลังของการสวดมนต์ การให้ทาน การทำสมาธิ ฝึกจิตถือศีลภาวนา และการเดินทางสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คือภารกิจแห่งแสงสว่าง การเดินทางสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ การเดินทางค้นหาสัจธรรมแห่งชีวิต ความงาม ความสุข ความสงบที่แท้จริง คือการเดินทางเข้าสู่จิตวิญญาณ ตัวตนภายใน คุณคือผู้มีพลังแห่งแสงสว่าง มีเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในตัว พลังแสงสว่างแห่งบุญบารมี และสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ สติ การระลึกได้ ความรู้ การรู้เท่าทันในตัวเอง และการเดินทางเข้าสู่จิตวิญญาณภายใน คุณมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจแห่งจิตวิญญาณ ภารกิจที่จะส่องแสงสว่าง การนำทาง การให้ การแบ่งปัน การเป็นที่ปรึกษา การช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ภารกิจของคุณคือภารกิจของผู้ให้ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ภารกิจแห่งแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ จงก้าวเดินต่อไป สำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ จะมีปาฏิหาริย์และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่เกิดขึ้น ที่จะนำพาคุณสู่ความสำเร็จ ที่รอคอย สู่ความฝันที่จะเป็นจริง เตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ปาฏิหาริย์กำลังจะนำทางคุณสู่ความสำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือกแล้ว ไพ่ Major Arcana ที่สำคัญสำหรับวันนี้ ไพ่ The Star The Hermit The High Priestess Judgment The Tower และ The Hangman คือไพ่ Major Arcana ที่สำคัญที่เป็นกุญแจสำคัญถึงคุณวันนี้ 6 ใบ ไพ่ที่เป็นกุญแจสำคัญของคุณ ไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ ของคุณ ไพ่ The Star คือการก้าวข้ามจากความทุกข์วิบากกรรม การฟื้น การตื่น การได้รับการเยียวยา การเปล่งแสงสว่างในตัวคุณ แสงสว่างในตัวคุณคือไพ่ The Hermit และไพ่ The High Priestess แสงสว่างแห่งพลังบุญบารมีที่คุณสั่งสมมา แสงสว่างแห่งจริยธรรมคุณงามความดี การทำบุญ การสวดมนต์ สมาธิ สติและปัญญาที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณคือแสงสว่าง แสงสว่างแห่งพลังบารมี ผลคุณงามความดีและแสงสว่างของคุณจะนำพาคุณ สู่ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ ปาฏิหาริย์และการนำทางจากจักรวาล โอกาสครั้งใหม่ของคุณที่กำลังจะเข้ามา คุณจะรับการปลดปล่อย ได้รับอิสรภาพจากจักรวาล ได้รับการฟื้น การตื่น การเยียวยา การเปล่งแสงประกายในตัวตนของคุณออกมา แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณ จะรับการปลดปล่อย การเปิดเผย ส่องแสงสว่าง นำทางให้กับผู้อื่นต่อไป ไพ่ Major Arcana อีกหนึ่งใบคือไพ่ The Hangman คือโลกใหม่ มุมมองใหม่ การเห็นโลกในมุมมองใหม่และชีวิตใหม่ของคุณ การเดินทางสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ การค้นหาตัวตน การตื่นรู้ การตระหนักรู้ การเห็นความจริงของชีวิต และจิตวิญญาณ และการเข้าถึงส่วนหนึ่งแห่งจักรวาล เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ของคุณ คุณจะได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่ เส้นทางแห่งจิตวิญญาณด้วยพลังแห่งบุญบารมี และแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ และปาฏิหาริย์ครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้ก้าวสู่เส้นทางใหม่ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ แสงสว่างแห่งพลังบุญบารมีจะนำทางคุณ เป็นพลังงานที่สวยงามของคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL TAROT 1111 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ